หลังจากวันที่ห้าไปแล้วทุกคนติดตามเพจเจ๊ดาผลไม้ซิ่งไว้พอมีแบบพายกระซิบมาจากสวนเลยว่าถูกกว่านี้ จัดหนักกว่านี้อีก
วันนี้ตุ๊ดพามาชี้เป้าทุเรียนเด็ดราคาโดนใจที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสุดปังสุดๆไปเลย สิ้นสุดการรอคอยทุเรียนเนื้อดีราคาเป็นมิตรที่สำคัญครองใจชาวอยุธยามาหลายปีซ้อน วันนี้ตุ๊ดเลยจะพามารู้จักเจ๊ดาผลไม้ซิ่งอยุธยากับฤดูแรกของทุเรียนอยากกินทุเรียนดีเนื้อดีเนื้อเด็ดการันตีมีรับประกันไม่ตรงปกไม่ตรงใจเจ๊เขาเคลมให้เลย
โหเม็ดเล็กมาก เม็ดบางมาก
อืม สุดมาก
โลละเท่าไหร่ โลละ ถ้าเป็นชะนีนะคะ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ของระยอง
จันท จันทบุรี หนึ่งร้อยยี่สิบ ระยอง หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ
ของระยองนะ
อย่างนี้เลย
อันนี้ระยอง
ถ้าเกิดว่าเป็นหมอนทองไอ้ชะนีก็จะแปดเก้านกกระจิบแปดเก้า อ่ะแกะนกกระจิบซอสซอสแกะนกกระจิบ
แชร์เลยค่ะ แชร์นะคะ แชร์รัวๆค่ะอ่ะ
แชร์เลย
ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ไนท์ชิมเลยค่ะ พี่ไนท์เราต้องพูดตรงๆนะว่ารสชาติเป็นยังไง เนื้อเป็นยังไง สัมผัสเป็นยังไงตรงๆนะ ขอตรงๆ มีคนฟังอยู่
อืม คือมันมันฉ่ำมันหวานหวานแบบ ไม่ใช่ทุเรียนบ่มอ่ะอืม
อ่ะลองให้เขา
ติดให้หน่อยติดให้หน่อยติดให้หน่อยหืม ไม่พอนะเจ๊ภูเดียว
ว้าว เธอ
<laughs> มันดี
ดีไหม
มันดีมากๆแล้วอันเนี้ยเป็นเนื้อที่ชอบพอดีคือมีความกรอบ
ต้องซื้อกลับบ้านไหม
แล้วก็มีความนุ่มข้างในเนาะแล้วความหวานเนี่ยกำลังพอดีไม่ได้หวานแบบ ไม่ได้หวานแสบคอ
เป็นไก่ฉีกเส้นๆเลยอ่ะดูดิ
อ่าดูแล้วดูเนื้อดูเนื้อคือ
เออเนื้อเป็นไก่ฉีกเส้นจริงๆด้วย
อ่ะ เป็นไงแล้วดูเนื้อคือ อืม
มึงกูกลืนน้ำลายแล้วนะ
คือเนื้อมันไม่ต้องพูดแล้วอ่ะดูให้ให้ทุกคนดูให้คนดูดูเลยเนาะ เห็นไหม ทุเรียนที่ดีต้องเป็นอย่างนี้
รสชาติมันกรอบนอกนุ่มในไหม
กรอบกรอบนอกนุ่มใน สามารถเลือกเนื้อได้เหมือนที่เจ๊บอกนะฮะว่าชอบหรือเปล่า
เฮเลนเสร็จแล้วลงกลับไปได้เลยนะเฮเลนนะ
อันนี้เป็นหมอนทองระยองนะคะกิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ
อืม
สามารถเลือกเนื้อได้นะคะ ว่าอยากได้เนื้อแบบไหน ไม่ตรงปกเคลมได้ค่ะเจดารับเคลมนะคะ
อืม
แจ้งมาในเพจได้ค่ะ อยู่ที่อยุธยานะคะหน้าวังค่ะ ก่อนขึ้นสะพานวัดกษัตริย์ตานะคะ
เลือกได้จิ้มได้แล้วข้อดีของทุเรียนแก่ก็คือความหวานของเขาว่ามันจะหวานฉ่ำ มันจะไม่ได้หวานแสบคอเนาะแล้วก็เนื้อเหมือนที่เราเห็นเลยก็คือเขาจะไม่ห่วงเนื้อนะฮะ
ชิมทุเรียน
อันนี้เป็นนกกระจิบเนาะเดี๋ยวเราให้ดูเนื้อนกกระจิบเนี่ยเนื้อเขาก็จะสีเหลืองทองอ่ะชิมไหม
ลองชิม
ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวกรีดให้น้องดูก่อน
เออกินให้น้องดู เดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กๆมาชิม
นี่
คือพี่เราจะเป็นแบบนี้พี่เห็นสังเกตป่ะเราจะลงรถคอกสองคันรถเนี่ยลงไปสามคันแล้วอีกคันหนึ่งไปแล้วเราลงมาสามคันเราบอกแล้วว่าเราไม่เน้นไม่เน้นที่ได้กำไรเยอะเราเน้นปริมาณเราคิดแค่ว่าเราลงแปดตันเราเอาแค่กำไรโลละสิบบาทแปดตันแปดหมื่นเราคิดแค่นี้หักค่าลูกน้องเหลือเท่าไหร่เท่ากับเป็นของของเรา
รสอย่างเดียว
เอาแค่เขาอยู่ได้เราอยู่ได้จบจบกันไปเศรษฐกิจแบบนี้ช่วยๆกันค่ะ เน้นปริมาณช่วงนี้คือสุดต้องเน้นปริมาณ เราจะบอกว่าเอ้ยร้อยสี่สิบขายแบบราคาประมาณเขาอะคนกินที่ไหนก็กินได้พี่เมื่อนั้นจะมายืนหนึ่งในอยุธยาได้ไง ก็ต้องแบบราคาไม่เหมือนคนอื่นถูกปะมันก็ถึงจะแบบเออได้ตอนนี้ราคามันแรงอยู่ หลังจากวันที่ห้าไปแล้วทุกคนติดตามเพจเจดาผลไม้ซิ่งไว้พอมีแบบพายกระซิบมาจากสวนเลยว่าถูกกว่านี้ จัดหนักกว่านี้อีก
แต่เพศแต่แต่เป็นแต่เป็นการเริ่มต้นของฤดูทุเรียนราคาราคานี้ก็ไม่ถือว่าแพงนะเธอเพราะทุกปีก็คือแพง
ใช่ก็เมื่อวานขับกลับจากจันทร์ขายอยู่ระยองค่ะขายกันอยู่โลสองร้อยดูได้โลละสองร้อยแล้วก็ชะนีอะนะเป็นอาจจะลูกใหญ่กว่านี้โลร้อยสี่สิบ
แต่มาเจดาคือ
ของระยอง เก้าเก้า
โลละเก้าสิบเก้าบาท
ของระยอง
หมอนทองจันทบุรีเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบบาท
หมอนทองระยองเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบบาท
ราคาตรงๆ
ถูกบอกแล้วว่ามีปัญหาคือรับเคลมรับจบอาจตอบช้าโทรอย่างเดียวค่ะ
อยู่ตรงไหนคะเจดาบอกเลย
อยู่หน้าพระตำหนักสิริยาลัยค่ะนะคะหรือว่าจับ จี พี เอส มาได้เลยว่าร้านเจดาผลไม้ซิ่งค่ะ